สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันในวันพฤหัสบดีนะครับเมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับใครได้ดูไลฟ์หน้าเพจเนาะคืนพุธสุดมันนะครับจะเห็นว่าเรานะครับพี่ก๊อฟเนี่ยให้ buy นะครับที่ QM buy นะครับแล้วเมื่อคืนมีการ take action ราคาปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่า เราจะเทรดอย่างไรต่อนะครับสำหรับน้ำมันนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาใน time frame day นะครับใน time frame day นะครับตอนนี้นะครับแท่งเทียนปิดแดงนะปิดแดงนะครับความแดงแบบนี้บ่งบอกถึงอะไรนะครับแท่งเทียนเมื่อวานจะเห็นว่าราคาวิ่งอยู่ในกรอบตรงกลางเนาะกรอบ sideway นี่แหละครับตรงกลางนะครับแล้วก็ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อเช้าหรือว่าเมื่อตลาดเปิดนะครับมีการ take action ราคาดันปรับตัวขึ้นมาต่อเนาะถ้าราคาจะปรับตัวขึ้นมาต่อนะครับตรงนี้มีโอกาสที่จะสร้างเป็น rally base rally ของ time frame day ได้นะครับของ time frame day เนาะนะครับซ้ายมือนะครับเราจะเห็นว่ามีระยะให้เราสามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้จนถึง supply zone ของ time frame day ข้างบนนะครับที่ 80.84 นะครับตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับไปเดี๋ยวย้อนไปดู time frame ที่เล็กลงกันนะครับ ใน time frame H4 นะครับจะเห็นว่าตอนนี้นะปัจจุบันนะครับราคานะครับ พยายามปรับตัวขึ้นต่อนะครับสำหรับจุดนี้นะครับพยายามปรับตัวขึ้นต่อเนาะนะครับกรอบนี้เป็นกรอบ demand zone เก่าที่เรารอกันอยู่นะครับแต่ว่าราคายังปรับตัวมาไม่ถึงนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาเขามีการ take action ปรับตัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวไปถึง 80.84 ได้เลยนะครับสำหรับ demand zone ที่สวยงามของ time frame day ณปัจจุบันนะครับจะเห็น แค่ว่าตรงนี้นะครับ เนาะเป็นสวิงที่ส่งไปทำ new high ด้วยนะครับแล้วราคาก็มีการ take action นะครับส่วน demand อื่นๆยังไม่เห็นชัดเจนนะครับสำหรับใน time frame H4 นะครับ ต่อมานะครับใน time frame H1 นะครับตอนนี้มี demand zone ที่เราสามารถรอพิจารณา buy ได้นะวันนี้ถ้าเราดูนะครับเราสามารถ เล่นที่ time frame H1 ได้นะครับตรงนี้นะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการ take action ที่ จริงๆมันเลย QM buy มาหน่อยเนาะแต่ว่ามันมีการ take action ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับโอเคไหมนะครับแล้ววันนี้ใน time frame H1 เนี่ยครับมีการสร้างโซน demand zone rally base rally ไว้ด้วยนะครับจุดนี้เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับในการพิจารณาเข้าเทรด buy เนาะเพราะว่าเป้าหมายเราอยู่ข้างบนเลยนะครับถ้าราคาม้วนลงมาตรงนี้เลยนะครับใน time frame H1 ตรงนี้สามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้นะครับ SL ใต้ swing low เดิมนะครับหรือ 78.6 นะครับ ยังมีมุมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะสำหรับทองน้ำมันในวันนี้นะครับและจุดหนึ่งก็ยังเป็นกรอบ demand zone เดิมเนาะของ time frame H1 ถึง H4 นะครับก็คือตรงนี้เลยกรอบกว้างๆตรงนี้ครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้มองตรงนี้ก็ได้ครับแนว throwback นะครับ 77.75 นะครับหรือว่าถ้าใครชอบเลขมงคลก็สามารถ 77.77 ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคไหมนะครับต่อมานะครับใน Time Frame H1 นะครับ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่น่าสนใจเนาะแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ ให้ลองสังเกตว่าถ้าราคานะครับสามารถทำเป็น rally base rally ขึ้นไปต่อได้แบบนี้นะครับ โดยที่เขาปรับตัวขึ้นไปไม่ถึง supply zone นะ ถ้าไม่ถึง supply zone นะ แล้วตรงนี้มีการสร้าง imbalance นะครับ ตรงนี้สามารถพิจารณาเข้าเทรดย่อ buy ได้ต่อเลยนะครับ เป้าหมายคือเราจะเก็บก่อนที่ 80.84 นะครับ มุมมองน้ำมันยังคงมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อมากกว่าปรับตัวลงเนาะสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ดูง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าจะ sell นะก็อย่างที่บอกเลยถ้าราคาปรับตัวมาหากรอบ supply zone ของ Time Frame Day นะครับ รอให้เกิดสัญญาณ bearish classic divergence นะครับ หรือว่ารอให้เกิด QM ก่อนเหมือนเดิมนะครับ เราถึงจะ sell นะครับ เพราะว่าการ sell ตรงนี้อาจจะเป็นการ sell เพื่อเก็บสั้นๆ หรือว่า ถ้ามันมีระยะให้เก็บยาวได้ก็เดี๋ยวลองสังเกตหน้างานกันดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้กราฟยังคงเป็น up trend อยู่เทรนขาขึ้นนะครับ เลยมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมากกว่าในขา sell อาจจะต้องรอ confirm หรือว่าถ้าใครจะเข้าจริงๆ รอให้เกิด QM หรืออีก choice หนึ่งก็คือพิจารณาเทรด sell ลดเสี่ยงได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองน้ำมันในวันพฤหัสบดีเนาะวันนี้ก็ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ ขอให้เทรดด้วยความสนุกนะครับ วางแผนไว้แล้วถ้าจุดไหนที่มาตามแผนนะครับแล้วก็เทรดได้เข้าเทรดได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Money Management หรือว่า MM บริหารพอร์ตให้ดีนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าเทคนิคเราดีอยู่แล้วเนาะบริหารพอร์ตดียังไงก็เติบโตแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับมุมมองน้ำมันวันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ